สวัสดีครับสำหรับการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนี่ก็คงไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะหนึ่งในการ์ตูนอมตะที่อยู่คู่เป็นขวัญใจของผู้คนมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่า 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้บ้างอะไรบ้างแต่ก็นั่นแหละคือมันเป็นการ์ตูนที่อยู่ในระดับสุดยอดข้อมูลก็เลยมีมากมายเต็มอินเทอร์เน็ตนะฮะบางเรื่องคุณอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซ้ำแล้วก็อันนี้เฮ้ยขอโทษทีว่ะนะขอโทษทีนะฮะเอาละครับอย่ารอช้าฮะมาลุยกันที่ข้อที่1เลยก็คือในตอนที่แนะนำตัวละครชิซุกะจังครั้งแรกเนี่ยแต่เดิมเธอเคยมีชื่อว่าชิซุโกะซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในหน้าแนะนำตัวละครนะฮะแต่คนดูอาจจะไม่ได้สังเกตเพราะในฉบับหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็จะเรียกชิซุกะจังว่าชิสุจังเฉยๆคือตัดคำว่ากะออกไปแล้วอยู่ดีๆเปลี่ยนจากชิซุโกะมาเป็นชิซุกะตอนไหนอันนี้ก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันแต่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเขียนมาสักประมาณ2ปีก็ค่อยเปลี่ยนชื่อแต่เปลี่ยนทำไมอันนี้ก็ไม่มีใครทราบนะฮะแต่ถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะมาจากอยากให้ชื่อของเธอมีความหมายที่ตรงตาม character มากขึ้นเพราะคำว่าชิซุกะในภาษาญี่ปุ่นก็จะแปลว่าเงียบและสงบส่วนในเวอร์ชัน animation เนี่ยก็จะเรียกว่าชิซุกะจังมาตั้งแต่ต้นโดยทีมสร้าง animation เขาบอกว่าคำว่าชิซุกะจังอ่ะมันฟังลื่นหูกว่าคำว่าชิสุจังเฉยๆที่เป็นแบบในหนังสือการ์ตูนซึ่งทางอาจารย์ฟูจิโกะคนวาดโดราเอมอนก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ก็เลยยอมให้ animation เรียกชิซุกะจังว่าชิซุกะจังไปตลอดเพราะฉะนั้นในเวอร์ชันอนิเมะภาษาไทยบ้านเราเนี่ยเราก็จะได้ยินเรียกว่าชิซุกะจังมาตั้งแต่แรกนะฮะมากันที่ข้อที่2ก็คือ setting ตอนแรกเนี่ยเขาให้พ่อแม่โนบิตะเนี่ยเป็นคนใจดีมากไม่เคยโกรธโนบิตะเลยในหน้าแนะนำตัวละครตอนแรกเนี่ยเขียนว่าจะไม่โกรธโนบิตะอย่างเด็ดขาดแต่เมื่ออาจารย์ฟูจิโกะเขียนการ์ตูนเรื่องนี้มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดจะให้แบบโนบิตะเป็นเด็กไม่ได้เรื่องไม่ได้ความแล้วโดราเอมอนช่วยเหลือแล้วจบเลยเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยก็เลยเปลี่ยนนิสัยของทั้งคู่โดยเฉพาะแม่แบบทันทีทันควันจนคนอ่านยุคแรกๆคงมีงงอ่ะปัจจุบันถ้าเกิดลองไปดูหน้าเว็บไซต์ Official ของโดราเอมอนเนี่ยเขาเขียนแนะนำตัวละครคุณแม่โนบิตะไว้ว่าโนบิทามาโกะแม่ของโนบิตะเป็นคนซุ่มซ่ามเข้ากับคนง่ายแล้วก็ฝึกฝนและใช้งานโนบิตะตลอดเวลาคำติดปากของคุณแม่ก็คือ勉強しなさいที่แปลประมาณว่าเรียนหนังสือซะอีโง่ล้อเล่นนะฮะเขาพูดแค่ว่าเรียนหนังสือเฉยๆมากันที่ข้อที่3ร่างกายของโดราเอมอนขับเคลื่อนด้วยพลังนิวเคลียร์ซึ่งมันก็แปลว่าโดราเอมอนเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังแบบเดียวกับกันดั้มเลยแต่พอมาคิดดูดีๆก็น่าจะเป็นไปได้แหละโดราเอมอนนี่ไม่น่าใช้แบตเตอรี่ไอน้ำหรือใช้แก๊สอะไรแน่ซึ่งเราต้องอ้างอิงจากรูปส่วนประกอบต่างๆของโดราเอมอนซึ่งช่วงที่เขาเขียนเนี่ยก็น่าจะประมาณปี 1975 ตรงบริเวณคอโดราเอมอนเขาเขียนเอาไว้ว่าเกนชิโร่ที่มันแปลประมาณว่าเตาปฏิกรณ์ปรมาณูหรือนิวเคลียร์นั่นแหละส่วนข้างล่างก็เขียนว่าไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไปก็จะกลายเป็นพลังงานนิวเคลียร์แต่มีเหตุผลบางอย่างก็เลยทำให้หนังสือการ์ตูนโดราเอมอนเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาลบคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่านิวเคลียร์ไปทั้งหมดเลยจนเหลือเป็นแค่คำว่ากินอะไรเข้าไปก็กลายเป็นพลังงานเฉยๆทำเอาคนญี่ปุ่นออกมาโพสต์กันเต็มโลกโซเชียลเลยว่าเฮ้ยมันหายไปได้ไงอ่ะเหตุผลที่แท้จริงเขาก็ไม่ได้ออกมาบอกหรอกนะฮะแต่เหตุผลที่ดูฟังแล้วน่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อปี 2011 มีสึนามิเข้าประเทศญี่ปุ่นที่ทำให้โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะระเบิดก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ sensitive ที่จะตีพิมพ์การ์ตูนเรื่องนี้ที่เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กแต่ดันมีอะไรที่เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ลงไปเพราะที่ญี่ปุ่นก็เพิ่งประสบความสูญเสียกันไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจลบคำที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจบางคนทิ้งไปนั่นเองมากันที่ข้อที่4ก็คือพวกโนบิตะและโดราเอมอนอาศัยอยู่ที่ไหนในประเทศญี่ปุ่นโดยอันเนี้ยต้องอ้างอิงจากโดราเอมอนตอนหนึ่งที่มีฉากเอาจดหมายยัดเข้าไปในไอ้ตู้จิ๋วเนี่ยแล้วจะรู้ว่าใครเป็นคนส่งมาอย่างที่เห็นในภาพเลยก็คือระบุครบเลยว่าซูนิโออาศัยอยู่ในเมืองเนริมะจังหวัดโตเกียวเพราะฉะนั้นพวกโนบิตะก็ต้องอาศัยอยู่ที่เมืองเดียวกันแน่นอนหรือโดราเอมอนในช่วงปีหลังๆอย่างภาพนี้ถ้าดูที่จดหมายทางซ้ายก็จะเป็นจดหมายที่เขียนมาหาแม่โนบิตะก็ยังเขียนที่อยู่เป็นเมืองเนริมะเช่นเดิมแปลว่าไม่มีการเปลี่ยน setting ที่อยู่ของการ์ตูนเรื่องนี้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันส่วนในสถานที่จริงนั้นเหมือนในการ์ตูนไหมผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยไปเมืองนี้มาก่อนแต่จากที่ไล่ๆดูใน Google Street View เนี่ยก็เหมือนเมืองญี่ปุ่นทั่วๆไปนะฮะเพราะมันก็คงเปลี่ยนจากอดีตมามากพอสมควรแล้วล่ะเคยมีคนญี่ปุ่นวาดจำลองแผนที่ของบริเวณที่โนบิตะอาศัยอยู่มาด้วยโดยเขาก็เอาจากบ้านซึนิโอะเป็นที่ตั้งหลักแล้วก็ดูจากฉากในการ์ตูนหลายๆฉากว่าบ้านแต่ละคนไปทางไหนอะไรยังไงแล้วก็ออกมาเป็นภาพเนี่ยบางคนก็คอสเพลย์เป็นซึนิโอะไปยืนในบริเวณที่เป็นที่ตั้งของบ้านซึนิโอะตามในหนังสือการ์ตูนด้วยส่วนเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะทั้งสองท่านถึงเลือกใช้เมืองเนริมะเป็น setting หลักนั้นก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่คาดเดาว่าน่าจะมาจากที่อาจารย์ทั้งสองท่านตอนที่ย้ายมาอยู่ที่โตเกียวได้มาอยู่ที่หอพักที่ชื่อหอพักโทคิวะในเมืองโทชิมะที่เป็นหอพักที่เป็นสถานที่รวมตัวกันของตำนานนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นทั้งหลายอย่างเช่นอาจารย์เทสึกะโอซามุคนวาดเจ้าหนูปรมาณูอาจารย์โชทาโร่อิชิโนโมริผู้ให้กำเนิดคาเมนไรเดอร์และอื่นๆอีกมากมายและถ้าเกิดเราลองไปดูแผนที่เนี่ยก็จะเห็นว่าเมืองเนริมะนั้นติดอยู่กับเมืองโทชิมะเลยก็เลยเป็นไปได้ว่าอาจารย์ทั้งสองท่านน่ะการจะสร้างเมืองขึ้นมาสักเมืองหนึ่งในการ์ตูนเนี่ยก็เอาต้นแบบมาจากเมืองข้างๆละกันใกล้ดีแล้วเมืองเนริมะนี่ก็ใหญ่กว่าเมืองโทชิมะพอสมควรเลยมาข้อที่5แล้วนะฮะก็คือของโปรดของโดราเอมอนก็คือโดรายากิเฮ้ยอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนี่แต่ช้าก่อนช้าก่อนคือสาเหตุที่โดราเอมอนชอบโดรายากิเนี่ยถ้าตามการ์ตูนเนี่ยก็คือแฟนเก่าของโดราเอมอนที่ชื่อโนราเมียโกะเคยเอาโดรายากิให้โดราเอมอนกินเจ้าแมวฟ้าก็เลยชอบมากเพราะมันทั้งหวานทั้งอร่อย และปัจจุบันเวลากินก็ยังทำให้นึกถึงความทรงจำดีๆของแฟนเก่าด้วยและที่พูดมาก็คือสาเหตุในการ์ตูนส่วนในความเป็นจริงเนี่ยเพราะอาจารย์คนวาดอย่างอาจารย์ฟูจิโกะก็ชอบโดรายากิเช่นกันก็เลยให้โดราเอมอนชอบเหมือนกันด้วยซะเลยซึ่งโดรายากิร้านที่ทั้งโดราเอมอนและอาจารย์ฟูจิโกะชอบนั้นก็คือร้านที่มีชื่อว่าโทคิยะที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีค.ศ.
1948 แล้วโดรายากิของร้านนี้มีรสชาติที่กำลังดีไม่หวานเกินไปทำให้อาจารย์ฟูจิโกะตกหลุมรักโดรายากิร้านนี้มากๆเพราะบางเจ้าก็ทำมาหวานเกินไปนะฮะถึงขนาดอาจารย์แกยังเคยเขียนให้โดราเอมอนพูดในการ์ตูนประมาณว่า
甘すぎるどら焼きはじゃどうだ。
ที่แปลว่าโดรายากิที่มันหวานเกินไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดลู่ผิดทางเอามากๆเลยนะครับมาต่อที่ข้อที่6เลยก็คือเหตุผลที่โดราเอมอนมีสีฟ้าถ้าอิงเอาจากตอนพิเศษกำเนิดโดราเอมอนเนี่ยก็คือตอนที่โดราเอมอนถูกสร้างมาก็มีสีฟ้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วเขาก็ทาสีเหลืองให้เสร็จแล้วมีอยู่วันนึงก็โดนหนูกัดก็เลยต้องไปรักษาปรากฏว่าหูหายไปเลยทำให้แฟนสาวโนราเมียโกะขำชอบใจอารมณ์แบบคนหัวล้านอะไรแบบนั้นโดราเอมอนก็เลยเสียใจมากก็เลยไปกินยาที่ชื่อเกงกิโนโมโตะภาษาไทยก็คือยาเสริมกำลังใจเพื่อจะทำให้ตัวเองไม่เศร้าแต่ดันไปกินยาที่ชื่อฮิเกคิโนโมโตะที่เป็นยาโศกเศร้าแทนก็เลยร้องไห้หนักมากจนน้ำตาทำให้ตัวเองกลายเป็นสีฟ้าเหมือนตั้งแต่ตอนสร้างมาตั้งแต่แรกนั่นเองทีเนี้ยในตอนที่โดราเอมอนลงในนิตยสารรายสัปดาห์รายเดือนช่วงแรกๆเนี่ยซึ่งนิตยสารก็จะมีเรื่องอื่นๆด้วยนะฮะในตอนนั้นน่ะมันมีข้อจำกัดของเครื่องปริ้นแล้วหน้าแรกของการ์ตูนแต่ละเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าสีแล้วเรื่องอื่นๆที่อยู่ในนิตยสารด้วยเนี่ยหน้าสีก็จะมี background ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองส่วนชื่อเรื่องอ่ะก็จะเป็นสีแดงโดราเอมอนก็เลยต้องทำตามเช่นกันดังนั้นเพื่อให้ตัวละครอย่างโดราเอมอนเด่นขึ้นมาอาจารย์คนวาดก็เลยตัดสินใจให้โดราเอมอนเป็นสีฟ้าหรือบางทีก็เป็นสีน้ำเงินด้วยเพื่อที่จะได้ตัดกับสีอื่นๆแล้วดูเด่นอย่างที่เห็นในภาพมาข้อ7ต่อเลยสาเหตุที่โดราเอมอนไม่มีหูก็คือโดนหนูกัดนั่นแหละตามจากข้อที่แล้วแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงสาเหตุที่โดราเอมอนไม่มีหูจากอาจารย์คนวาดเนี่ยอันนี้ผมไม่อ่านเจอมานะครับแต่ไม่ได้มีการ confirm ว่ามาจากอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอพูดจริงๆแต่เห็นหลายๆที่พูดตรงกันเพราะงั้นเรื่องไม่มีหูนี่ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเขาบอกกันว่าอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอเนี่ยไม่อยากให้โดราเอมอนดูเหมือนแมวที่เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ก็เลยเอาหูออกไปจากหัวมันให้มันดูกลมๆน่ารักขึ้นเพราะคุณลองดูโดราเอมอนในยุคแรกๆตัวโดราเอมอนจะยังดูใหญ่กว่าหัวดูแล้วก็รู้สึกแปลกๆไม่ได้ดูน่ารักเหมือนยุคปัจจุบันถ้าเกิดลองยังให้มีหูเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะทำให้เด็กบางคนร้องจ้างมาก็ได้เพราะนึกว่าเป็นแมวยักษ์อีกทั้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีตำนานสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าเนโกมาตะที่มีหน้าตารูปร่างเป็นแมวขนาดใหญ่เลยแต่จะยืนเหมือนคนแล้วก็หน้าตาน่ากลัวรวมๆก็เลยให้โดราเอมอนเอาหูออกไปดีกว่าไม่งั้นอาจจะโดนเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นได้แถมยังเอามาเล่นมุกตลกๆได้ด้วยว่าเฮ้ยแมวอะไรฟะไม่มีหูมาต่อกันที่ข้อที่8ก็ยังหนีไม่พ้นเกี่ยวกับตัวโดราเอมอนนะก็คือทำไมโดราเอมอนถึงกลัวหนูหรือเกลียดหนูซึ่งถ้าเกิดดูมาถึงนี่ก็คงจะรู้แล้วแหละก็คือเจ้าตัวโดนหนูกัดนะก็เลยกลัวแต่ถ้าเกิดเราอ้างอิงจากที่อาจารย์ฟูจิโกะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าฮานาชิโนะโทคุชุฉบับเดือนพฤศจิกายนปี 1984 ว่าผมคิดว่าการสร้างจุดอ่อนให้ตัวละครเนี่ยมันสนุกดีนะครับเพราะตัวละครที่โผล่มาในเรื่องโดราเอมอนเนี่ยก็เอาแบบอย่างมาจากทุกคนรอบตัวคนอ่านนั่นแหละรวมถึงตัวคนอ่านด้วยอย่างเช่นนะมีคนสักคนหนึ่งที่แบบเกลียดหนูมากประมาณว่ากูเผาบ้านได้เลยอะถ้ามีหนูอยู่ในบ้านอะไรแบบนั้นเพราะงั้นการที่โดราเอมอนเกลียดหนูเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของโดราเอมอนนั่นแหละและยิ่งมาคิดว่าเป็นแมวแต่ดันกลัวหนูนี่ มันก็ดูแปลกและดูตรงกันข้ามดีนะครับแล้วต้นแบบของการกลัวหนูเนี่ยผมก็เอามาจากภรรยาของผมเองนี่แหละครับเพราะเธอเคยบอกว่าสามารถเผาบ้านได้เลยถ้าเกิดอยู่กับหนูตัวต่อตัวเนี่ยแล้วอาจารย์ฟูจิโกะเองก็ใส่รายละเอียดได้ดีด้วยไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะมาเกลียดอย่างเดียวต้องมีที่มาซึ่งก็เหมือนมนุษย์เรานั่นแหละที่เคยโดนอะไรบางอย่างกระทำในอดีตจะกลัวหรือเกลียดมันในปัจจุบันแต่ล่าสุดเมื่อสิ้นปี 2019 ที่ผ่านมาโดราเอมอนได้ฉายตอนที่มีชื่อว่าเนซุมิโดชิไดโยโดราเอมอนแปลประมาณว่าปีนี้ปีหนูนะจ๊ะโดราเอมอนทำมาเพื่อฉลองปี 2020 ที่เป็นปีหนูนี้ก็เป็นเรื่องราวประมาณว่าโดราเอมอนที่กลัวหนูมากเนี่ยแถมปีที่จะถึงนี้ก็เป็นปีหนูอีกโนบิตะก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาพยายามเพื่อเอาชนะความกลัวหนูของนายกันเถอะเพื่อต้อนรับปีใหม่ดีๆที่จะถึงนี้แต่โดราจังก็งัดเอากระบองความไม่ชอบออกมาที่สามารถทำให้คนที่จับปลายกระบองกลัวสิ่งที่เรากลัวได้โดราจังก็เลยส่งต่อความกลัวหนูให้กับโนบิตะแล้วโดราจังก็กินยาสไตล์สปาร์ตันที่จะทำให้กลัวสิ่งที่กลัวมากจนชินชาแล้วไม่รู้สึกกลัวอีกแล้วก็นั่นแหละทำให้โดราเอมอนจากที่กลัวกลัวหนูเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นเรียกว่าเป็นภาพที่โคตร rare และหายากออกมากๆเลยนะฮะที่จะเป็นแบบนี้ได้
こんな気持ち初めてです。
แต่ตอนจบพอยาหมดฤทธิ์ก็ โอเคข้อ 9 แล้วนะฮะก็คือตัวละครปริศนาหุ่นยนต์เป็ดโดยในนิตยสารที่มีชื่อว่าโชคาคุนิเนนเซเมื่อปี 1970 ได้มีตอนหนึ่งของโดราเอมอนที่เซวาชิเหลนของโนบิตะได้ส่งหุ่นยนต์มาช่วยเหลือและ follow โดราเอมอนเพราะการดูแลโนบิตะของโดราเอมอนผลมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรโดยหุ่นยนต์ตัวนั้นมีชื่อว่ากาจโกะเป็นหุ่นยนต์หน้าตาเป็ดพูดภาษามนุษย์ได้แต่ก็ยังมีอุปนิสัยของสัตว์ติดมาด้วยอย่างเช่นยังร้องแควกเหมือนเป็ดจริงๆแถมเจ้าตัวนี้ก็สามารถบินได้โดยไม่ต้องใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่อีกเจ้าเป็ดกาจโกะเนี่ยก็ปรากฏตัวอยู่ในการ์ตูนโดราเอมอนในนิตยสารฉบับดังกล่าวมาประมาณ 6 เดือนแล้วก็หายไปเลยและก็ไม่เคยมีการนำตัวละครเนี่ยไปอยู่ในฉบับรวมเล่มอ้อแต่เคยปรากฏอยู่ใน animation โดราเอมอนที่ฉายในยุคแรกๆอยู่นะแต่เนื่องจากการมาของเจ้าเป็ดตัวเนี้ยทำให้เนื้อเรื่องของการ์ตูนค่อนข้างเปลี่ยนโทนเพราะเหมือนเพิ่มตัวละครหลักเข้ามาตัวหนึ่งเลยมันก็เลยทำให้ความนิยมของการ์ตูนตกลงเพราะคนไม่ค่อยชอบเยอะแล้วเท่าๆที่ผมลองอ่านดูเนี่ยก็เหมือนเจ้าเป็ดตัวเนี้ยมันนิสัยไปทับซ้อนกับซูนิโอพอสมควรเขาก็เลยตัดสินใจเอามันออกไปจากการ์ตูนฉบับมังงะรู้สึกจะตัดไปแบบดื้อๆเลยแต่ในเวอร์ชันอนิเมะตอนสุดท้ายของโดราเอมอนยุคแรกก็มีปรับบทให้โดราเอมอนกลับโลกอนาคตไปและให้เจ้าเป็ดกาจโกะนี่แหละอยู่ในศตวรรษที่ 20 แทนแล้วก็จบไปเลยแล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็คือตอนจบของโดราเอมอนซึ่งก็เป็นการ์ตูนที่มี fan-made ตอนจบมากมายเลยจนบางคนคิดว่าเป็นของจริงด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะโดราเอมอนเองก็เคยมีตอนจบจริงๆอยู่ด้วยเช่นกันนะคือในสมัยแรกๆที่โดราเอมอนยังลงในนิตยสารพวกรายสัปดาห์รายเดือนเนี่ยก็ลงอยู่หลายเล่มอย่างเช่นเทเลบิคุงโคโลโคโลคอมิกแต่เอาที่ลงเป็นหลักๆเลยก็คือโชคาคุอิชิเนนเซแล้วก็โชคาคุนิเนนเซซึ่งตอนนั้นอ่ะอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะแกก็วาดตอนจบโดราเอมอนออกมาด้วยซึ่งก็มีทั้งหมด3แบบแบบที่1ก็คือเป็นตอนที่มีชื่อว่าโดราเอมอนมิไลเฮคาเอรุที่แปลว่าโดราเอมอนกลับอนาคตลงในนิตยสารโชคาคุโยเนนเซปี 1971 เดือน 3 เรื่องราวก็มีประมาณว่ามีนักเดินทางกาลเวลาที่สันดานเสียไล่ลุกลานไปทั่วทำให้โลกอนาคตวุ่นวายเป็นอย่างมากโดราเอมอนก็เลยมีความจำเป็นต้องกลับอนาคตไปตอนแยกกับโนบิตะก็เศร้ากันสุดๆแล้วก็จบตอนด้วยการที่โนบิตะพูดทิ้งท้ายว่าลิ้นชักของโต๊ะเนี้ยมันกลายเป็นลิ้นชักธรรมดาไปแล้วแต่พอเปิดออกมาทีไรความทรงจำเกี่ยวกับโดราเอมอนก็กลับมาทุกทีเลยและตอนจบแบบที่2ก็มีชื่อว่าโดราเอมอนกาอินาคุนาเจ้าที่แปลประมาณว่าโดราเอมอนไม่อยู่แล้วนะลงในนิตยสารโชคหุยงเนนเซปี 1972 เดือน 3 เป็นเรื่องราวประมาณว่าโดราเอมอนมีความจำเป็นต้องกลับอนาคตแต่ทำใจไม่ได้ก็เลยแกล้งทำเป็นเสียสุดท้ายความก็แตกแต่โนบิตะก็ทำใจและเข้าใจถึงความจำเป็นที่โดราเอมอนต้องกลับโลกอนาคตแล้วเราก็จะได้เห็นภาพที่โดราเอมอนและเซวาชิดูโนบิตะที่กำลังพยายามด้วยตัวเองผ่านทีวีในโลกอนาคตแล้วก็จบไปแบบนั้นเลยและมาตอนจบแบบสุดท้ายที่มีชื่อว่าซาโยนาระโดราเอมอนลงในนิตยสารโชคคุซังเนนเซปี 1974 เดือน 3 ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นตอนที่ดังที่สุดแล้วก็เป็นตอนที่ทุกคนน่าจะต้องเคยอ่านอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตอนที่ทำได้ซึ้งกว่าไอ้2ตอนที่เขียนมาข้างบนนะถึงขนาดเอาไปทำเป็นภาพยนตร์ Stand by Me มาแล้วส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็อยากให้คุณลองไปอ่านดูเอาเองดีกว่าเพื่อความประทับใจที่ไม่รู้ลืมนะฮะทีนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมมีฉากจบแล้วยังไม่จบคือจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกอ่ะตอนที่อาจารย์ฟูจิโกะยังไม่ได้เริ่มวาดโดราเอมอนเนี่ยอาจารย์รู้สึกตันไอเดียมากๆแต่ต้องส่งต้นฉบับให้ทันแล้วอาจารย์ก็ไปเจอแมวจรจัดแถวบ้านกับตุ๊กตาล้มลุกก็เลยได้ไอเดียวาดเรื่องนี้ออกมาแต่ก็วาดแบบค่อนข้างรีบหน่อยเพราะเดี๋ยวไม่ทันกำหนดแต่กลายเป็นว่าผลตอบรับดีมากๆดังมากๆจนตอนแรกอาจารย์ก็ตั้งใจจบแบบ3ตอนที่ว่ามานั่นแหละแต่แฟนๆเรียกร้องกันมากเหลือเกินอาจารย์ก็เลยตัดสินใจเขียนต่อจนโดราเอมอนกลายเป็นการ์ตูนที่ไม่มีวันจบและเป็นอมตะอยู่คู่กับโลกใบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเอาละครับก็จบแล้วสำหรับคลิป 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยขอบคุณที่ดูกันมาจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ